สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 เสนอบทความพิเศษโดย อาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูทุกท่านนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเราคุยกันถึงความเป็นมาเป็นไปของมนุษย์ก็ดีนะครับแล้วก็สิ่งที่ ชัยฏอนมารร้ายนะครับที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้มานะแล้วก็มาหลอกลวงมนุษย์หรือมาโต้กับมนุษย์นะครับในเรื่องราวต่างๆนะ แน่นอนเหลือเกินนะครับมันมี ความรู้แล้วก็มีอำนาจที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะให้นะครับ ถ้าเรามองดูตรงนี้เนี่ยนะครับชัยฏอนหรืออิบลิสเนี่ยหลังจากถูกขับไล่ จากสวงสวรรค์แล้วเนี่ยนะครับมันได้ไปหลอกกับนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามแล้วก็นางฮาวานะครับให้กินผลไม้นะครับเพื่อจะดูเรือนร่างนะครับจริงๆเพื่อจะดูเรือนร่างว่าเป็นอย่างไรเพราะคนที่ทานผลไม้นี่ครับที่อัลลอฮ์ห้ามเนี่ยนบีอาดัมนะครับนางฮาวาห้ามทานผลไม้เนี่ยนะครับนั้นหลอกนี่ก็คือเพื่อที่จะให้เขาได้ ปฏิเสธหรือว่า กระทำในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งห้าม ข้อหลอกของชัยฏอนเนี่ยนะครับอิบลิสหลอกกับนบีอาดัมอิสลามนั้นถ้าบอกว่าถ้ากินท่านรู้ไหมว่าทำไมพระเจ้าของท่านถึงได้ห้ามท่านจากต้นไม้นี้ นะครับเพราะว่าถ้าท่านทานเข้าไปแล้วเนี่ยท่านจะเป็นมาลาอิกาเลยนะครับหรือไม่ก็เป็นนิรันดรเป็นอมตะนะครับไม่ตาย แล้วก็แสดงความสามารถหรือว่า สิ่งที่ให้เห็นว่าฉันเนี่ยเป็นเพื่อนท่านพูดจริงเลยนะไม่ได้โกหก เมื่อทั้งสองได้ทานผลไม้นี้เข้าไปนะครับ เสื้อผ้าที่มีอยู่ก็หลุดออกทันทีนะครับ นี่ก็คือแล้วก็คว้าใบไม้ใบหญ้ามาปิดนะครับอย่างเนี้ยอย่างที่อายะกุรอานได้กล่าวไว้นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูได้เรียกนบีอาดัมนางฮาวามาแล้วก็บอกว่าฉันไม่ได้ท่านได้ห้ามท่านจากตรงนี้ และฉันก็บอกแล้วว่าชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูของสู่เจ้าอย่างชัดเจนนะครับ นี่คือข้อโต้แย้งอย่างหนึ่งที่พยายามหลอกนะครับมากมายเลยให้กับมนุษย์หลงเชื่อ แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เตือนแล้วนะอย่ามนุษย์ทั้งหลายสู่เจ้าลูกหลานบันีอาดัมสลามเนี่ยนะครับอย่าให้ชัยฏอนมาหลอกพวกท่านนะเหมือนที่หลอกปู่ย่าตายายท่านมาแล้วคือนบีอาดัมสลามอย่าให้เขาหลอกอีกนะ มันถอดเสื้อผ้าออกหมดเลยนะ ทุกวันนี้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เราก็ถอดเสื้อผ้ากันหมดแล้วครับเพราะว่าเราทำผิด นะก็หลอกให้เราไปทำผิดปุ๊บเสื้อผ้าก็จะหดลงหดลงหดลงเห็นไหมครับว่ามันหมดแล้ววันนี้นะครับ ไม่เหลือแล้วเพราะว่าเราทำความผิดไงโกหกบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะครับไม่เอาศาสนาอิสลามนะไม่สนใจนะครับ ทุกสิ่งอย่างก็จะถูกเปิดเผยออกมาอย่างที่เราเห็นนะครับนี่คือ สิ่งที่เราทั้งหลายแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้แล้วว่าอย่าให้ชัยฏอนมันหลอก นะครับมันหลอกเหมือนกับที่หลอกปู่ย่าตายายของพวกท่านทั้งหลายมาแล้ว นะมันก็พยายามบอก มันก็เอาทรัพย์สินเงินทองมาให้นะฮะมาหลอกก็ถ้าทำอย่างนั้นแล้วจะได้นะครับ ซื้อเสียงขายเสียง นะซื้อสิทธิ์ขายสิทธิ์นะครับหรือไม่ก็ เงินตรามาหลอกล่อนะครับไปทำร้ายคนนั้นไปใส่ร้ายคนนี้นะไปพูดให้เกิดความแตกแยกทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับชัยฏอนทั้งนั้นเลยที่จะบอกกับมนุษย์แล้วก็โต้กับมนุษย์เพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยควรจะต้องคิดนะครับว่าเราควรจะอย่างไรนะครับอยู่อย่างไรแบบไหนนะฮะจึงจะทำให้ ชีวิตของเราเนี่ยนะครับปลอดภัยแล้วก็สามารถที่จะหลุดออกไปจากชัยฏอนมารร้ายนี้ได้นะครับถ้าเราทั้งหลายได้เข้าใจ และรู้จักนะครับและระมัดระวังตัวเราเองนะอย่าให้หลงไปกับชัยฏอนมารร้ายหรือว่าเกิดความเข้าใจนะครับว่า สิ่งที่เรานั้นจะทำแบบไหนอย่างไรเนี่ยว่าชัยฏอนมารร้ายจะไม่สามารถทำให้ ตัวเราเนี่ยนะครับแล้วก็สังคมของเรานั้นเสียหายได้ นะครับเพราะว่าเราโดนมาแล้วเนี่ยเราต้องเอาเป็นแบบอย่างแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ตัวอย่างมาแล้วนะครับถ้าเรารู้จักการที่จะปกป้องตัวเราเองเนี่ยครับในการ ให้พ้นปกป้องหรือให้พ้นจากชัยฏอนมารร้ายเนี่ย มันถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ ในอายะห์กุรอานได้กล่าวยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูกูอัมฟุซะกุมวะอะฮลีกุมนารอนะครับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นจง ครับจงปกป้องตัวของท่านและก็ พี่น้องของท่านนั้นให้พ้นจากไฟนรกนั่นก็คืออีก องค์การหนึ่งนะครับที่ทำให้เราทั้งหลายต้องหันกลับมามองว่าเราจะทำยังไงให้การโต้ของชัยฏอนที่จะมาหลอกเราเนี่ยไม่สามารถที่จะมาหลอกเราได้แล้วเราเปิดตาเปิดหูเปิดตาเปิดใจแล้วนะครับแล้วก็ลืมตาเห็นแล้วว่าชัยฏอนเนี่ยมันมีวิธีการอย่างมากมายแล้วก็ทำให้เราทั้งหลายต้องประสบความพ่ายแพ้มาเยอะแล้วปู่ย่าตายายของเราเนี่ยนะครับพ่ายแพ้ต่อชัยฏอนมารร้ายมาเยอะวันนี้เราต้องทำให้ชัยฏอนมันร้องไห้บ้างนะครับ อย่าทำให้เราเมื่อมันทำให้เราร้องไห้มาเยอะแล้วนะวันนี้เรารู้แล้วนะครับเราเห็นแล้วว่าชัยฏอนคือศัตรูที่ชัดแจ้ง เราต้องทำให้มันร้องไห้และให้มันเกิดความเจ็บปวดว่าทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่ ทุกคนเนี่ยจะต้องบอกแล้วก็กล่าวให้ เกิดความเข้าใจที่ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับชัยฏอนจะโต้มนุษย์อย่างไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเราทั้งหลายนั้นรู้จักแผนการของมันแล้วเนี่ยอย่างที่เราเรียนเราศึกษานะครับมันก็ไม่สามารถที่จะทำอันตรายต่อมนุษย์ผู้ศรัทธาทั้งหลายแล้วมันจะร้องไห้ให้สมกับที่มันได้เคยทำให้ปู่ย่าของเราเสียร้องไห้มาแล้วนั้นต่อไปนี้เราจะเข้มแข็งและต่อสู้ต่อไปเอาชนะชัยฏอนให้ได้วันหนึ่งจะประสบความสำเร็จในฐานะผู้ศรัทธาทั้งหลายครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน